วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พี่เอหนูขอถามพี่ตรงๆอยู่ดีๆอะไรคือการปฏิวัติมาเปลี่ยนชุดแต่งแบบใส่กระโปรงการใส่ทุกอย่างเมื่อก่อนพี่เอเป็นคนที่แบบโอเคแหละ
นิเทศ ค่ะ ค่ะ
Hermès
อ่าใช่ค่ะ
แต่
ถือตลอด Hermès
เมื่อก่อน
ค่ะ
ตลอด
Hermès ในขณะที่ทุกคนกลัวว่าเปิดนู่นเปิดนี่กลัวเอไปใส่สตอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เอก็ไปจ่ายตลาด ใช่ก็
เนอะ
เอไปใส่แกงใต้
ไปตลาดบางกะปิเอทำกับข้าวให้พวกเด็กที่บ้านกินนี่เนี่ยค่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งน้องมดดำมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกหมด passion แล้วอะ
ค่ะ
มันหมด หมดแล้วอะกูปั้นมาสำเร็จไปหมดแล้วอะแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อในโลกใบนี้อะ
อ่า
อะแล้วนอนอยู่แล้วทำแล้วตอนนั้นที่พี่บอกน้องมดดำว่าพี่ตกเขาแล้วขาหักอะตกเขาแค่นิดเดียวเองอะขา
ค่ะ
เข้าใจว่านางตกเข่าไหม
หักแล้ว เซลฟี่
คือนางเซลฟี่นางไปกองถ่าย
ไปกองถ่าย
อืม
นางก็เซลฟี่นางก็ยกขาไงเธอนางก็ยกขาอย่างนี้ปุ๊บยกขาปุ๊บนางก็เกลี้ยงตกเขาเธอ
เซลฟี่ ยกขา ตกไปเลย ตก
แค่นั้น
ตก
ตก
เอง
เขาขาหักอืม
ขาหักแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราเราอ้วนเราอยากเราเราอยากทำอะไรขึ้นมาให้มันแบบว่าให้มันว้าวอะเราก็
ให้ดูแลตัวเองพูดง่ายๆเถอะ
อ่ะใช่แล้วพี่เอก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนอะ ตอนอยู่เบญจมนครเราก็น้ำหนักแค่หกสิบห้าหรือว่าหกสิบเจ็ดเองอะ
ค่ะ
อืม
แล้วเรามาอยู่กรุงเทพอะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะเรากินเยอะอะพี่มดดำกลางคืนก็เที่ยวทุกคืนอะไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะการเผาผลาญก็ไม่มีอะ
พี่เอชอบกับข้าวเยอะๆแล้วหนูชอบดูในไอจีน่ะทำกับข้าวเยอะแยะแล้วก็รีวิวแล้วมีอะไรทานบ้างอืม
ใช่แล้วชอบทำกับข้าวใช่ค่ะ ใช่ รีวิวใช่เป็นคนใต้ที่ชอบทำกับข้าว
ไม่ใช่แต่รู้ไหมว่าเด็กบ้านนางที่มาอยู่บ้านใช่เพราะอะไร
เพราะว่า
ประท้วงนาง
ว่า
นางทำแต่แกงใต้เผ็ดๆแล้วเด็กมัน่กินกันไม่ได้มันก็เลยมากินข้าวบ้านฉัน
ใช แล้วพวกที่ไปพวกอีสานไงครับพวกคนอีสานเลยไปหาพี่มดดำกันหมด
เออ เออ
ทั้งธันวาทั้งวินวา
อะไรอย่างนั้นน่ะนึกออกป่ะ
มาหมด
มาหมด
คือทุกคนน่ะมันกินอาหารใต้ไม่ได้
เด่นกู
เพราะกินทุกวันเกิน
อีเด่นกงอีเด่นคุณเลยกินไม่ได้มันก็เลยแม่หนูกินไม่ได้ประท้วงเออเออมันก็มาอีรุตก็เลยไปรับมากินข้าวที่บ้านฉัน
ใช
เอ่อ
ใช่ ก็แบบมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะพี่เดินลงมาจากข้างบนห้องอะแล้วได้ยินเสียงแบบคนร้องไห้อยู่อะค่ะที่โต๊ะอาหารเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็นึกว่าเกิดอะไรขึ้นใครร้องไห้อะไรอีกแล้วก็ค่อยๆเปิดประตูแง้มไปดูห้องครัวเป็นพี่เจมาค่ะพยายามนั่งกินผัดผัดสตอ
ค่ะ
กะปิกุ้งอะค่ะที่พี่เอทำให้มาริโอกินอะค่ะเพราะพี่มาริโอเขาชอบทานผัดสตอกุ้ง
ไอ้เจมมา
ค่ะ
มากแล้วพี่เจมาเขาบอกว่าทำไมพี่ๆทานได้แล้วทำไมผมจะทานไม่ได้ล่ะครับพี่เอ
อ่า
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าทานแล้วน้ำตาไหลมันวันเผ็ดอะค่ะพี่มดดำร้องไห้ไอ้เนี้ยค่ะพี่บอกว่าไม่ต้องก็ได้ลูกไอ้เนี้ยค่ะไม่ต้องก็ได้ไอ้เนี้ยไม่เห็นจำเป็นเลยเดี๋ยวเรามีกับจืดแบบว่าต้มตำลึงไอ้เนี้ยค่ะใช
อ๋อ ทำอย่างอื่นก็ได้ไข่
ก็
่
พะโล้
คือหมายถึงว่า
ใช่ใช่
ต่าง
เอาง่ายๆเลยว่าเขาจะทำอาหารไปเหมือนบุฟเฟ่ต์
ใช่ครับ ใช่
แล้วตักใครมา
ๆเยอะ
วางเลยเหมือนงานวัดดีกว่าค่ะพี่มดดำขาวางเป็นข้าวข้าวหนึ่งหม้อแล้วแกงประมาณสิบหม้อนะแล้วใครอยากกินต้ม
จริง
ตักเลย
จืดตักกันเลยอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอเจมส์บาร์นี่พี่ไปเจอมาจากไหน
พี่เจมมาตอนนั้นไปฮ่องกงอะพี่มดดำขาไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็บังเอิญไปพักที่โรงแรมกลางฮ่องกงเลยอะค่ะแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายหนุ่มหล่อรูปงามนามว่าเจมมาเนี่ยค่ะเดินมากับคุณแม่แล้วพี่เอก็เห็นแล้วบอกว่าโอ้คนนี้คือใช่เลยแต่ไม่ได้ทราบเลยนะคะตอนแรกว่าเขาจะพูดไทยได้ก็เลยได้เดินเข้าไป
อ๋อแม่เขาเป็นคนไทยป่ะ
แม่เขาเป็นคนฮ่องกงเลยค่ะพี่
แล้วทำไมเขาพูดไทยได้
คือมีคุณพ่อเป็นคนไทยค่ะพี่มดดำค่ะ
อ๋อพ่อเป็นคน
อ๋อเป็นคน
แล้วคุณพ่อก็เลย
ไทย
ไทย
ส่งให้ลูกไปเรียนที่ฮ่องกงอย่างเนี้ยค่ะพี่ก็เลยได้เข้าไปพูดคุยกับเจมมาแล้วก็เจมมาก็เลยได้มาอยู่แฮโร่ได้เลยย้ายมาเรียนที่แฮโร่ที่เมืองไทยแล้วก็เลยเข้า เอ แบค แล้วก็ได้เป็นนักแสดงอย่างเนี้ยค่ะพี่มดดำ
เป็นดาราเป็นพระเอกทุกวันนี้
นี่ค่ะใช่ คือตอนนั้นไปกับ ญาติแล้วญาติอ่ะรู้จักกับคุณแม่เจมมาแล้วเขาก็เลยได้เข้าไปทาบทามแล้วก็คุยให้เราเลยรู้ว่าพี่เจมพูดไทยได้แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อ่าค่ะ อ๋อ
แต่ต้องยอมรับถ้าสมมติจะพูดจริงนะ
ค่ะ
นางเอกเบอร์หนึ่งของประเทศไทยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เกินครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านสายตาพี่เอมาหมดแล้ว
ค่ะค่ะค่ะน้องมดดำ
วันหนึ่งแม้วันที่เราจะไม่ได้ดูอัดสัญญาหมดไปบ้างแล้ว
ค่ะแต่ใช่แต่มีความสุขแล้วก็ดีใจ
พี่เวลาเห็นแล้วเป็นยังไง
พี่มีความสุขนะคะน้องมดดำบางที พี่เห็นพี่ชอบดูผลงานความสำเร็จของพี่อย่างเช่นล่าสุดเขาให้พี่ไปเซอร์ไพรส์น้องกันเดอะสตาร์ที่
อืม
ค่ะ
บนเวทีอย่างเนี้ย มีหลายคนถามว่าพี่ไปเลยเหรอพี่บอกไปสิต้องไปเพราะนั่นมันเป็นผลงานของเราเราพาไปเกาหลีเราพาไปประกวดเราต้องไปดูความสำเร็จของเขาสิเราจะไม่ไปเพื่ออะไรอ่ะในเมื่อมันเป็นความสำเร็จของเราอย่างเนี้ยค่ะพี่ก็เลยไปน้องกันก็ดีใจมากพี่ก็ดีใจมากพี่ก็รู้สึกว่าเอออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความเสร็จสำเร็จบนบิลบอร์ดบางคนเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วเรา
เออ
ค่ะ
แค่เห็นเราก็มีความสุขแล้ว
เราก็ happy
อืม
ใช่
แล้ว
แค่เราทำ mindset แบบนี้ให้ได้ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยู่กับเราเราเห็นเขาไม่ได้ไม่จริงเราต้องเห็นเขาได้เรา
ไม่จริงใช่ไหมคะพี่
นางเห็นคนอื่นเวลาสมมตินางนางนางน้ำตาไหลฉันเคยเห็นเลยว่า
ต้องมอง น้ำตาไหล
นางนั่งน้ำตาไหลเธอ
ก็เลยบอกน้องมดดำว่าอย่าพูดให้ sensitive มากเดี๋ยวน้ำตาจะไหล ถ้าน้ำตาไหลให้ชวนคุยเรื่องตลกทันทีอย่าคุยเรื่องเศร้าเพราะว่าไม่อยากให้ทางบ้านเห็นน้ำตาอย่างเนี้ยค่ะ
เออ
เออ
เออเขาเป็นคน
จริงๆ
sensitive นะพี่เอ
เซนซิทีฟ
ค่ะตอนหลังไม่ทราบทำไมอะค่ะ
เนาะ
sensitive ง่ายขึ้นเพราะพี่มดดำบอกว่าพี่เอคงเจอเรื่องหลาย ๆ เรื่องมาเยอะแล้วก็แบบว่าเหมือนพี่มดดำบอกว่าเดี๋ยวนี้เราต้องการแค่ความจริงใจกับความกตัญญูแล้ว
จริง
ใช
เราไม่ต้องการอย่า
่
เราทุกวันนี้เราคือทุกวันเมื่อก่อนเราดิ้นรนกันเยอะแล้ว
งอื่นแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่
มันมันมันหมดยุคที่เราจะดิ้นรนกันแล้วอะนะวันนี้คือเมื่อก่อนอยากเด่นอยากดังอยากมีรูปอยากนั้น
ค่ะ ค่ะ อยากเด่นอยากดังอยากได้อยากมีค่ะ
เราอยากมีอยากมี จนวันหนึ่งมันมัน
ค่ะ
เราแค่รักษาประคองเราอยู่กับความมีความสุข
อ่า
ค่ะ แม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่พี่เอยังบอกเลยนะครับพี่มดดำว่าถ้าวันหนึ่งไม่อยากอยู่กับพี่เอก็บอกพี่เอตรงๆได้นะ
ให้บอกตรงๆได้เลย
แล้วก็เดินออกไปเลยอย่างนี้ค่ะเก็บกระเป๋าไปได้เลยไม่ว่าเราไม่โกรธกันเราก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันได้แต่ขอให้บอกอย่างนี้ค่ะ
อืม นะพี่เอมีแฟนไหม
แค่แบบ ความรักเออตอนนี้ไม่มีค่ะ
อย่าตอบแบบนางเอก
ไม่ตอบแบบนางเอกคือมันผ่านไปแล้วแล้วก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว
เคยมีแฟนเป็นพระเอกบ้างไหม
ไม่เคยเลยค่ะน้องมดดำค่ะ
เคยมีแฟนเป็นดาราด้วยกันไหม
ไม่เคยเลยค่ะน้องมดดำค่ะ
ทำไมอ่ะ
เออพี่เอรู้สึกว่าพี่เอ control เขาไม่ได้ถ้าเขาเป็นแฟนพี่อย่างเนี้ยค่ะ
อ่ะ
เหมือนกับเวลาคนเราอ่ะพี่เอว่าทำงานก็ต้องคือทำงานแฟนก็คือแฟนอย่างเนี้ยค่ะพี่เอรู้สึกถ้าเอาแฟนมาทำงานเราจะทะเลาะกันอย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม เราก็จะห่วงเขาอีก
ใช่เราก็ห่วงแล้วเราก็ไม่สามารถแบบ ให้ความอิสระเพราะพี่ว่าอาชีพนักแสดงคืออาชีพที่ต้องอิสระในการความคิดทั้งความคิดเรื่องความรักและความคิดเรื่องสายงานเพราะฉะนั้นพี่เอเลยรู้สึกว่าพี่เอไม่อยากมีแฟนเป็นคนที่เราต้อง
สั่งได้ อืม
control เขาเพราะพี่ถ้าไม่เป็นแฟนพี่จะด่าได้หมดเลยอะค่ะแต่ถ้าเป็นแฟนพี่ด่าไม่ได้เพราะว่าเรามีความเกรงใจกันเพราะอย่างนั้นตอนนี้คือเราไม่ได้อยากด่าเขาอะค่ะแต่ถ้าไม่ใช่แฟนเราสอนแบบรุนแบบให้เห็นภาพชัดเจนได้อะค่ะพี่มดดำ
ค่ะ ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะห้ามทำนะอะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่
แต่คำถามอย่างนี้ไงพี่เอ
เงี้ย
ค่ะ
ว่าใจเราอะถามว่า เฮ้ยไอ้คำถามนี้อาจจะโง่เพราะตัวเองก็รู้คำตอบอยู่แล้ว
ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.